สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ วันนี้เราก็มาพึ่งนะคะ พี่นานะ เจนาคนสวยของเรานะ เย็บโลโก้พี่น้องนี่ รีดใส่รีดแล้วนะคะ แต่เวลาเอาไปซักแล้วมันหลุดออกนะ ใครอยากได้อะไรหยิบเลยนะคะ แล้วก็วางเงินไว้ที่โต๊ะเด้อ นี่นะเพิ่นขายของนะพี่น้อง ตอนนี้นะพี่นาก็กำลังเปลี่ยนด้ายนะคะ ป้าไปเก็บผักกูดแดงนะ
ไม่ไปหรอก
ไม่ไปบอก
ไม่มีใครเฝ้าบ้านแล้ว
บอก ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ เอ้ย เอ้ย บ้านเจ้านะได้อันนั้นอยู่บ่ ท่อที่ใหญ่กว่านี้ไหม เท่าแขนเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเนาะ มีแต่สี่หุ่นเนาะ
เตอลงมานี่บอ
ไหน
นี่บอ
จ้า นั่นแหละ
ย่านว่าเอาปิดตัวนี้ไว้
ไม่ปิดจ้า ไม่ปิดก็ได้ ปิดก็ได้เหรอ ทำปิดก็ได้เหรอ ทำดูสิ เออ ปิดก็สวยดีเนี่ย เอาลองใส่ดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนปิดนะ
เอา
มันสูงไปมั้งเอ้ย
เอาจ้ะ
จ้า ดูฝีมือการเย็บนะพี่น้องนะ ว่าจะจวดขนาดใด ตราด เห็นไหม สไลด์โค้ง สไลด์โค้ง ต้องเย็บเอานะ ถึงจะอยู่ ถ้าไม่เย็บมันไม่อยู่นะ แค่รีดแล้วมา เวลาเอาไปซักมันก็หลุดออกนะคะ เจ๊ส้มโอยังไม่มาบอก
ยัง
มันไปไหนเนี่ย
เอฟซีซื้อให้ยายลองมา
จ้า เสียงเครื่องจักรเบามาก แอะ เรียบร้อย
สักคลิปแล้วมัน
สี่ ห้า แจ๋ว
ความเพิ่นเอ็ดให้ไม่ได้มืออยู่
<laughs> ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เย็บเรียบร้อย ใช้เวลา 2 นาทีพี่น้อง เร็วมากๆ นะ วันนี้วันขายยางบอก
ขายยางด้วย ไปเลย ไปขายเลย
พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เป็นนายทุนเนาะ ต้องการที่จะมาซื้อยางบ้านกกตูมมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ยางหลายหลายเด้อผู้ ไปโฆษณาขายยางก่อน แถวบ้านเขาเรียกว่ายางก้นถ้วยนะคะ FC ท่านใดสนใจนะ ที่จะมาเป็นนายทุนซื้อยางก้นถ้วยนะ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ ดูผักหวานก่อน ดูผักหวานก่อน โอ้ ยอดผักหวานสวยงามมากพี่น้อง น่ากิน หมากนาวก็ดกนะ
ไปกินกาแฟก่อน
นี่ฮะ อันนี้ของมีค่าทั้งนั้นนะพี่น้องนะ ขายแล้วได้ตังค์นะคะ FC ท่านใดที่จะมาเป็นพ่อค้านะคะ คนกลางเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาซื้อยางที่บ้านกกตูม มีหลายเจ้า หลายจุ้ม หลายกลุ่มนะ โอ้ อันนี้ได้หลายตังค์ ได้หลายตันอยู่พี่น้อง ราคายางก็ไม่เยอะนะคะ เรามาสำรวจบ้านเจนากัน ผักหวานแกกำลังป่งเลยพี่น้องเอ้ย โห มีรังนกพร้อม
ตอนเมื่อนาว่ากันได้รังนกกันนะ
มาโอ้ย ไม่มีปัญญา
เอามาได้ขนาดนี้นะ แบบว่ากันแน่กันเยอะเอาไว้ของขังไหน
โอ้ย งานนี้มันละลิด
ลิดเหลือมันได้ขนาดอยู่
มี ค่อยย้าน ค่อยกลัว นั่นพี่นาเขาบอกให้ขึ้นไปเอารังนกมาให้นะ ทำของขลังเพิ่นว่า ทำยังไงเหรอของขลังน่ะ
กันได้อยู่ กันได้อยู่เขาหลงเด้อ
เครือเขาหลงค่อยก็มี เต็มจานอยู่
ตามมาสิเลย
เอามาแต่ภูหลวง
บ่
ทำกำปั้นเนี่ย
มันเป็นทางอะไรบอกเขา
แม่น เป็นเส้นเป็นเส้นเลย
แล้วหลายบอก
หลายอยู่
มันก็เฮ็ดหังอะ
มาไปเดี๋ยวได้จ้ะ
ไม่ เจ๊ไม่บอกเนาะว่าจะไปทำของขลังอะไร
เอามาให้กันแน่ว่าจะถือ
โอ้ย หาเห็นเสียก่อนแม่เฮ้ย
ไว้ทำอาหาร
<laughs> เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอเครือเขาหลงแล้วทีนี้ เขารักเขาหลงบ่
เออ
เออ ทำมาแบ่งกันเด้อ เอาวันนี้จะทำอะไรนี่นะ
สร้างแบบสร้างแพทเทิร์นก็เด้อ
แพทเทิร์นนะคะ จะตัดให้ใครนี่เจ๊
สาวผู้ไทยข้างหลัง
อันพี่น้องเอ้ย เจ๊เราก็ปื๊บปื๊บเอากล้องมา สร้างแพทเทิร์นแล้วนะพี่น้องนะ
เออ อ่ะ ไล่ให้กันดูก่อน
กำลังสร้างแพทเทิร์นนะคะ หรือแบบเสื้อนั่นเองนะคะ ทำให้ผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งนะพี่น้องนะ เพื่อที่จะไปออกงานใดงานหนึ่งนี่แหละนะ เป็นเสื้อสีขาว แถบอะไร
แถบแดงนะ สวยนะ
เสื้อไปทำอะไรนะ
เลี้ยงผีหมอ
ผีหมอเหยาบอก
ใช่
โอ้ ก็จะทำเสื้อไปเป็นผีหมอเหยานะพี่น้องนะ ผีหมอเหยาคืออะไร ผีหมอเหยาก็คือนะ เวลาคนไม่สบายเนาะ ก็จะเอาผีหมอเหยานะ มาฟ้อนมาลำนะ มาทำพิธีกรรมต่างๆ นะ ตามความเชื่อทางศาสนาเนาะ ว่าทางศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม กำลังโอ้ยโอ้ยอยู่บ่ โอ้ ไม่ได้ไปดูโอ้ยโอ้ยเนาะ ไปดูเขาทำผีหมอเหยา
จักแล้ว
ไว้มันอะเห็นระบอก มีนะ มันมีในแมงกระดาษ
มันบ่ติดเลย
มันตายเขารอแล้วล่ะ
เดี๋ยวมันโทรหาอยู่
อ้าว นี่นะคะ นางแบบของเราเนาะ
เอกสารเนี่ย
นางแบบของเราก็เริ่มทำการวัดตัวนะพี่น้อง เจนาของเราก็ขมักเขม้นเลยทีเดียว วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมตัวหนึ่งนะคะ เท่าที่สังเกตดูนะ การตัดเสื้อแต่ละตัวของเจ๊เขาเนาะ ก็จะประมาณหนึ่งตัวก็ประมาณ 1 อาทิตย์นะพี่น้องนะ ขายของไปด้วยนะคะ แล้วก็ตัดเสื้อไปด้วยนะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่ามาด้นหนึ่งเข็มนะ ก็มีคนมาเติมน้ำมัน มีคนมาซื้อของนะ ตอนนี้กำลังเขียนไซส์นะคะ กำลังวัด นางแบบของเราก็ นี่มีการถกกางเกงด้วย
พวกเราไปแต่งตัวมาจักจืออยู่สู
เอานะคะ พี่น้อง เจนาก็การทั้งอยากขายของ ทั้งถ่ายเอกสาร ทั้งเติมน้ำมันนะ ไปโลดเอ้ยล่ะ มีเอาเงินกะ ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะ เพิ่ม Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ